สวัสดีทุกคนที่เกิดวันพฤหัสบดี แม่หมอมาบอกดวง สัปดาห์ที่สามของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คนวันพฤหัสสัปดาห์นี้คุณได้ไพ่ The Judgment ไพ่กฎแห่งกรรม คำตัดสิน การทำดีได้ดีค่ะ ความหมายไพ่แบบทั่วไป บอกถึงช่วงชีวิตที่กำลังพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นดี สิ่งที่เฝ้ารอคอยกำลังจะเป็นจริง และคุณยังได้เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณทำสิ่งใดไว้ กำลังส่งผลต่อคุณ เพราะคุณคือผู้ลิขิตชีวิตที่แท้จริงค่ะ ฟังคำทำนายนะคะ สุขภาพคนวันพฤหัส ในเจ็ดวันนี้หากมีปัญหาสุขภาพ ถึงแม้จะเล็กน้อยก็ขอให้ดูแลเอาใจใส่ อย่าละเลย เพราะคุณจะโชคดี รีบรักษาได้ทัน เป็นแค่ช่วงเฝ้าระวัง เรื่องสุขภาพไม่มีอะไรรุนแรง ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ มาการงานคนวันพฤหัสค่ะ การงานโดยภาพรวม เป็นเจ็ดวันที่ปัญหาต่างๆกำลังคลี่คลาย หรือหมดไป สิ่งดีๆเข้ามาแทน ทุกอย่างเรื่องงานได้มาถึงจุดเปลี่ยนไปในทางที่ดี ปัญหาได้ถูกแก้ไขแล้วนะคะ มาการเงินคนวันพฤหัส การเงินคุณก็ได้จัดการจุดอ่อนและปัญหา พอเอาตัวรอดไปได้นะคะ มาถึงสัปดาห์นี้การเงินจะดีขึ้น ดีกว่าที่ผ่านมา คุณจะมีเงินเพิ่ม มีรายได้เพิ่มตลอดเจ็ดวัน จึงไม่ติดขัดอะไรค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ความรักคนวันพฤหัส สำหรับคนโสดคนม่าย เป็นช่วงความรัก จะได้พบเจอความรักอีกครั้งหนึ่ง หรือถ้าที่ผ่านมางอนกันโกรธกันเลิกกันไป ก็มีโอกาสได้กลับมาคืนดี หรือบางคนก็ได้พบรักนะคะ สำหรับคนครองคู่ครองเรือน ถ้าที่ผ่านมา หากคู่ของคุณห่างไกลกัน ก็จะกลับ มาเจอกันได้อยู่ด้วยกัน ความรักจะดีราบรื่น ถ้าใครโกรธกัน ก็ได้รับการให้อภัยค่ะ เหมือนฟ้าหลังฝน ความรักสดใสตลอดสัปดาห์นะคะ แม่หมอก็จะมาบอกดวงทุกทุกคนไปเรื่อยๆ หากยังคงติดตามแม่หมออยู่ ขอขอบคุณที่ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ สวัสดีนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ